สวัสดีท่านผู้เจริญวัย ด้วยนะครับ โอ้ย เปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับ คือผมจะบอกว่าพื้นที่ผมมาเหลือน้อยแล้วนะเว้ย นี่อาจจะเป็นเกมที่ อยู่กับช่องได้นานที่สุดนะครับ เกมพวกนี้เราๆนี่แหละ ผมมาทำอะไรผมไม่ได้มาเล่นนะ จะบอกว่าผม <coughs> ไอเดียอะไรวะ ผมเล่นไปไกลแล้วนะครับ มันเป็นเนื้อเรื่องภาษาอังกฤษไม่มีไทยก็ไม่เล่นก็แล้วกัน <laughs> มาเล่นเอามันประมาณนั้นนะครับ แน่นอนว่าผมมาเปิดกาชานะเว้ย ตู้นี้ มีของชั้นเลิศมาก คือผมทนไม่ไหวเว้ย ผมจะบอกว่าตัวละครผมมันกากมากดูดิ มันต้องลุ้นได้มันต้องลุ้นได้เชื่อผม มันต้องได้เอสฟักตัวนะขอแค่เอสฟักตัวก็ยังดี กูขอแค่เอสฟักตัว <laughs> ไอ้เหี้ยมีแววไม่ได้เหี้ยอะไรเลย หนังชีวิตแน่ๆกู ปาน3ดาว ไอ้สัส หนังชีวิตของจริง มันกดย้ำๆไม่ได้เหรอวะ อันนี้คืออะไร อ๋อเปิดได้เลย เฮีย เฮีย <laughs> อะไรวะ ได้เอสมาตัวเดียว โอเคโอเคครับพี่โอเค <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มาเสี่ยง จะเสี่ยงดูนะครับจะเสี่ยงดู อุ้ยแบกเสียวไส้เหมือนไม่ได้เฮียอะไรเลยอ่ะ อ๋อ เอ้ากูได้อะไร เอสเหรอวะเมื่อกี้นี้ รีบกดไปหน่อย <laughs> ไอ้เบือกเอ้ย โอ้โหหนังชีวิตไอ้สัตว์ โอ้โห หนังชีวิต <laughs> ไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะ ได้ตัวมาก็ เอสแบบนี้นะครับเอ้ยมีเสียงมอเตอร์ไซค์ มาต่อครับมีเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับเมื่อกี้นี้ขอไปด้วย ได้มาแค่นี้อ่ะ ผมยังไม่อยากเล่นว่ะ ขอฟาร์มก่อนนะขอฟาร์ม ต้องเปิดอีกรอบไปไม่ได้จริงนี่ไม่ได้จริงขอเปิดอีกรอบแล้วกันโอเค โอเคครับ ผมฟาร์มนานไปหน่อยนะครับ กล่องอันนี้หมดแล้ว เชี่ยตู้นี่หมดแล้วไม่ใช่กล่องเว้ย ตู้นี่หมดแต่เราได้ตู้นี้นะครับเราเอาตู้นี้ก่อนนะ เอาตู้นี้ก่อนเลย <laughs> มันอดใจไม่ไหวเว้ยอย่าเปิดก่อนอย่าเปิดก่อน คลิปนี้อัดนานมาก อัดนานและเก็บไวมาก คลิปนี้อัดนานนะครับ <laughs> โอ้โหตัวเก่า โอ้โห เกมนี้ ไหนบอกว่ามันไม่เกลือวะ ไหนมึงบอกว่ามันไม่เกลือ ไอเวทเปดเจ็ดไก่โอ้โห จบสิ้นเลย ใช้เวลาเก็บก็นานอยู่นะครับ ตู้นี้มันยังไม่เปลี่ยน สาเหตุก็คือผมไม่ชอบตัวนี้ไง เอาให้ผมมีตัวที่ต้องการก่อนนะครับ ตัวที่ต้องการก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาเปิด ผมจะเปิด10โลก่อน โอเค ขอให้ได้สักใบอ่ะกูไหว้ละ ใบทองอ่ะกูไหว้ละได้เถอะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อนาถานปาน เฮ้ยนั่นไงกูบอกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว SS โอ้ย เป็นไงครับท่านผู้เจริญวัย นี่คือความแข็งแกร่ง ที่แท้จริง อุ้ยได้คนนี้มาเพิ่ม ขอบใจกูชอบตัวนี้อยู่ก็หมายความว่าผมจะ เลื่อนให้นางเป็นแรงขั้นสุดยอดนั่นเองนะครับนะ Thank you very much ผมได้ SS ตัวหนึ่งแล้ว แม่เจ้า โอ้ย อะไรก็ไม่รู้นะครับนะ Level up 46นางเป็นสายอะไรวะกูลืม ไม่ใช่ลืมอะไรนะลืมดู อุ้ย เงินหมด <laughs> เงินหมดเว้ย หนังหมาว่ะ <laughs> อะไรก็หนังหมาหนังหมานะครับนะของอะไรของผมวะเนี่ย ใส่เข้ามาเลย ใส่เข้ามา หมดแล้วเหรอ เอามาเอานี่มาเลย
道が狭くて思いっきり走れない。
<coughs> นี่ไงมี4ดาวอยู่โอเค อัพอันนี้ก่อน อัพนี้ให้เต็มเลยนะครับ ปานนี้ Amazing กว่านะครับ เงินกูหมดน่ะ <coughs> กุญแจ เอ้าได้เหรอวะ อ๋อมันให้ฟรีมันให้ฟรี ทีแรกมันให้กุญแจฟรีนะครับ คงใช้เงินอัพแล้วกัน เป็นสายกำปั้นนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าลาก่อนนะน้องหนู <laughs> กูไม่ใช้มึงแล้ว กูไม่ใช้มึงแล้วนะครับ <laughs> กูไม่ใช้มึงแล้ว เสียหมา Thank you very much โอเคครับผมประมาณนี้ มีเสียงรบกวนนะครับขออภัยขออภัยขออภัย เติมน้ำเต็มถัง ในเมื่อได้เอสมาแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวเป็นเรื่องธรรมดานะครับ สวัสดีอาเจ ไม่มีภาษาไทยนะครับเกมนี้ก็ลองสักด่านนะ เอาด่านนี้ก็แล้วกันนะครับ จัดไป หนังหมาว่ะ เอ้าเดี๋ยว <laughs> กูลืมเปลี่ยนตัวละครเล่นด่านนี้แล้วกันเอาตัวนี้ออกตัวนี้แทนนะครับประมาณนี้ <coughs> หมาป่า หมาป่าหรือหมีวะ ตัวเชี่ยอะไรก็แล้วแต่มาเลยไอ้น้อง นี่ไง นี่ไง นี่ไงเฮ้ยอุ้ยโดนอะไร อุ้ยย่าเป็นไงล่ะฮึบฮึบนี่ไง ตีระยะไกลนี่หว่า เจ๋งเลยแบบนี้เจ๋งเลย นี่ล็อกเอาล็อกเอา นี่ล็อกเอา ลบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหลบทันหลบทัน ลบอ้าว อะไรน้องหมีน้อย น้องหมีน้อย ถ้าไม่ตายไม่ได้แน่เลย <coughs> ยังไม่เห็นถ้าไม่ตายเลยอะยังไงดีวะ เอาอีกสักตานะครับ ผมจะเล่นด่านโหดเลย ด่านนี้แม่งด่านโหดเลย เผื่อจะได้ใช้ท่าไม้ตาย มีเสียงรบกวนครับขออภัย อุ้ยเจ๋ง อุ้ยอย่างชอบเลยแบบนี้ สวย มาครับมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับเอาเลยครับมาเลยครับ มึงมาเลยครับเอาดิเอาดิเป็นไงท่าไม่ตายหน่อย เอาไปกินโอ้ my god สวยสันอลังการงานสร้างนี่ฝ่ามือพายุไหล ฝ่ามือหิน ตัวอะไรมา มึงเป็นใครมึงเป็นใคร โรเบล นี่ไง มาดิมาดิมาดิเฮ้ย อย่าลอยหลังดิไอหมาโง่ อี ไอหมาโง่เอื้อ มึงอย่าลอยหลังกูนี่ไงตายหา เจอทำให้ตายหน่อย สั่งสอนทำให้ตายเอาไปกิน ตายหาเรียบร้อยโอ้ย เป็นไงล่ะครับ วัยรุ่น หนังหมาว่ะ <laughs> อะไรของมึง <laughs> ว้าว โอเคนะครับ ในเมื่อได้ SS มาตัวหนึ่งแล้วก็จะลงคลิปเลยนะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะครับ เพชรได้ตั้งเพชรจะ3,000อยู่แล้วนะครับนะ โอเค ประมาณนี้แหละ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ